ผมจะเอา CF CFO รวมกับ CFI มารวมกับ CFF ย้อนหลังไปปี 62 62 63 64 65 ว่ารวมทั้งหมดเนี่ย งบกระแสเงินสดเขาเนี่ยติดบวกติดลบเนาะเอามารวมกันแล้วนะปี 62 เขาอยู่ที่บวก 6,663 ล้านบาท นะมาปี 63 เขาอยู่ที่ 30,000 บวกนะบวก 38,000 ล้านบาทเอาตัวเลขกลมๆนะ มาปี 64 เขาอยู่ติดลบ 16,000 ล้านบาทเอาตัวเลขกลมๆเนาะ มาปี 65 นี่ติดบวกอีก บวก 55,000 ล้านบาทนี่คืองบกระแสเงินสดเขาเป็นของ กลุ่มบริษัทน้ำมันยักษ์ใหญ่ของเมืองไทย มี Market Cap อยู่ที่ 885,000 ล้านบาทนี่คือ Market Cap เขาเนาะเขาใหญ่มากบริษัทนี้ใหญ่ใหญ่กันเกิดจะเป็น1ล้านล้านละ ปีหน้าน่าจะ1ล้านละเนาะ ช่วงนี้จะมี หุ้นมันลงเลยช่วงนี้มันขาลงละ ตอน IPO เขาหุ้นนี้นะ IPO เขามี35 บาท35 บาทพา10 บาท ตอนนั้นพา10ตอนนี้เหลือบาทเดียว30 บาท 50 ตังค์ ตอนเข้าแรกๆ35 บาทเปิดบริษัทแรกๆขึ้นมาเกือบ10 เท่าอ่ะ10 เท่า 1,000% อ่ะท่านเห็นยังเกือบ10 เท่าอ่ะตั้งแต่บริษัทเนี่ยน้ำมันเนี่ย เกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราไปครอบครองแต่ตอนแรกนะ ตอนนี้ท่านมีเงินมหาศาลเลยเกือบ10 เท่าเลย ส่วนมีไว้1 ล้านก็จะมีโตขึ้นมาเป็น10 ล้านเนี่ย มี100 ล้านก็จะโตเป็นพันล้านมีพันล้านก็จะโตเป็นหมื่นล้านนี่แหละครับ นี่คือการที่เราต้องลงทุนระยะยาว ยาวเป็น30 ปีอ่ะ เราจะทนรวยได้ไหม ซื้อไว้แล้วก็ เนี่ยจากที่เขาโตมาเกือบ10 เท่าอ่ะ10 เท่าเลยนะ 1,000% อ่ะ ไม่ใช่โต 2-3 เท่าที่ไหน10 เท่ากับ10 เด้งอ่ะแต่ใช้เวลารวมๆ30 ปีนะ โอ้30 กว่าปีแล้วซ้ำไปเนาะนะ เขาเข้าตลาดตั้งนานละ เห็นไหมครับ บริษัทที่ เราจะทนรวยไหมมันจะมีขึ้นมีลงไง ช่วงจังหวะลงปุ๊บเนี่ยเราก็ใจแฝวเราจะขายทิ้งแล้วเห็นไหม แต่ถ้าคนที่ลงทุนเป็นอ่ะ ย้อนหลังไป30 ปีอ่ะมาถึงวันนี้ จากมีเงิน1 ล้านจะเป็นโต เป็น10 ล้านอ่ะ10 ล้านจะเป็นร้อยร้อยเป็นพันพันแล้วก็เป็นหมื่นเห็นไหมนี่คือคนที่เขาทนรวย ลงทุนปุ๊บนี่ก็ คือไม่ดูเลย อาจจะรอกินปันผลอย่างเดียวเขามีปันผลได้ดีเหมือนกันนะ 6% อ่ะเยอะเหมือนกันนะ 6% เยอะนะ6% เยอะนะ4-5-6% เยอะนะเยอะกว่าไปฝากแบงค์นะจริงไหมการที่เราจะออมเงินอ่ะ ไปออมในสินทรัพย์ไหนอ่ะ ออมในธนาคารหรือในสินทรัพย์ที่ เป็นอย่างเงี้ยเป็น future value ได้มันสามารถสร้างเงินท่านได้ แต่ท่านต้องทน <laughs> ทนเลย คือเอาเงินไปลงทุนปุ๊บนี่ท่านก็ลืมเลยนะ ต้องไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปเปิดพอร์ตดู ลงทุนท่านลงทุนทีละเป็นเดือนก็รายเดือนก็ได้รายเดือนรายเดือนเลยเดือนลงทุนไปเรื่อยๆนะสินทรัพย์ท่านก็จะโตเรื่อยๆไหนจะได้เรื่องของปันผลอีก ถ้าจะเอาปันผลมาใช้เอาเงินของปันผลมาใช้ก็ได้หรือจะเก็บ เพิ่มไปเรื่อยๆก็ได้ นี่เราลงทุนไป 20-30 ปีสมมติท่านที่ น้องหรืออายุที่20 ปี อายุอีก3บวกอีก30 ปีก็อายุ50 ปีท่านจะ เป็นคนที่มั่งคั่งมหาศาลเลยถ้าท่านมีการบริหารจัดการเรื่องเงินได้ดีอย่างเงี้ย เราก็ไปหา สินทรัพย์ไหนหุ้นไหนที่มี future value มันจะเติบโตเป็น5 ปี10 ปี20 ปี30 ปีมันจะโตมากเลยถึงตอนนั้นเราอายุ50-60แล้วเราจะเกษียณแบบมีความสุข มากแล้ว50แล้ว60ไม่เป็นไรครับอายุเป็นเรื่องตัวเลขเนาะ เราสามารถมาเริ่มคิดใหม่ทำใหม่ได้ฮะใช้เงินทำงานหนักแทนเราไง ไม่ต้องไปปวดหัวเรื่องแรงงานไม่ต้องปวดหัวดินฟ้าอากาศผ่านไป5 ปี10 ปี20 ปี3 ปีสินทรัพย์ตัวนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางจะไปทำงานนะขอท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะฮะท่านที่ทำการค้าขาย ขอท่านค้าขายมีกำไร รวยๆปังๆนะฮะเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีผู้ใจบุญมีแล้วให้ได้แล้วแบ่งปันเพราะว่าบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จของผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ